การเดินทางที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตของคู่รักชาวรัสเซีย จากแผนการเดินทางกลับบ้านธรรมดาของพวกเขา กลับกลายเป็นการเดินทางยาวนานที่เต็มไปด้วยการผจญภัยที่ไม่คาดคิดของทั้งคู่ ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับไทย ระหว่างนี้ พวกเขาจะเจอกับปัญหาอะไรบ้างนั้นไปดูกัน เริ่มต้นด้วย คู่รักชาวต่างชาติที่กำลังเตรียมตัวเดินทางไปยังบ้านเกิดเพื่อทำธุระสำคัญก่อนกลับมาไทย และเธอคนนี้มีชื่อว่า แอน พวกเขาเริ่มต้นวันใหม่ จากที่พักในจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เช้าประมาณตีห้าด้วยความตื่นเต้น และรีบเรียกใช้บริการพี่คนขับแก๊ปให้มารับทันที เพื่อพาพวกเขามุ่งหน้าไปยังสนามบินภูเก็ต โดยใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นถึง และพวกเขาได้เตรียมตัวเป็นอย่างดี โดยมีพาสปอร์ต กับกระเป๋าเดินทางที่จัดเตรียมไว้สำหรับการเดินทางครั้งนี้ แต่เนื่องจากไม่สามารถหาเที่ยวบินปกติได้ การผจญภัยสุดพิเศษของพวกเขาจึงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขณะเดียวกัน หลังจากเช็คอินเสร็จประมาณ สี่สิบห้า นาที ทั้งคู่จึงตัดสินใจจะกินของรองท้องกันสักหน่อยก่อนขึ้นเครื่อง และได้ควักไข่ไก่ต้มที่เตรียมไว้มากินคนละลูก ด้วยท่าทีที่แอบขำกันเล็กน้อย ก่อนจะเพลิดเพลินกับการทานไข่ต้มอุ่นๆ ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคักของสนามบิน ไม่นาน หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงประมาณ แปดโมงเช้าที่ประเทศไทย พวกเขาก็ได้หาที่นั่งบนเครื่อง และได้เดินทางไกลมุ่งหน้าไปยังประเทศถัดไป โดยใช้เวลา หก ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะถึงเมืองหลวงของประเทศโอมาน นั่นก็คือ เมืองมัสกัส ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางติดกับอ่าวโอมาน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องทะเลทรายอันกว้างใหญ่ และวัฒนธรรมอาหรับที่น่าหลงใหล เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึง พวกเขารู้สึกโล่งใจและมีความสุขที่มาถึงอย่างปลอดภัย และถึงแม้อุณหภูมิภายนอกที่ประเทศนี้จะร้อนสูงถึง สี่สิบ องศา แต่ภายในสนามบินกลับเย็นสบายด้วยระบบปรับอากาศที่ยอดเยี่ยม แอนเธอจึงใช้ช่วงเวลานี้นั่งทำงานไปพร้อมกับของว่างอย่างเพลิดเพลิน ขณะที่รอเที่ยวบินถัดไปอย่างใจจดใจจ่อ ไม่นาน ก็ถึงเวลาไฟลท์ถัดไป ซึ่งรอไฟลท์นี้ประมาณ ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว กว่าจะได้ขึ้นเครื่องและได้บินออกจากเมืองมัสกัส มายังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เมืองอาบูดาบี ซึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น เนื่องจากระยะทางระหว่างสองเมืองนี้ค่อนข้างใกล้กัน ทำให้เป็นเส้นทางที่บินสั้นและสะดวกมาก และที่นี่เป็นประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอาหรับและมีพรมแดนติดกับโอมานและซาอุดีอาระเบีย โดยประเทศนี้ประกอบด้วย เจ็ด เอมิเรตส์โดยอาบูดาบีเป็นหนึ่งในนั้น และมีความสำคัญที่สุดทางการเมืองและเศรษฐกิจ จึงเป็นประเทศที่ร่ำรวยจากการผลิตน้ำมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วที่สุดในโลก ไม่นาน หลังจากมาถึงสนามบิน ทั้งคู่ก็เดินทางไปยังโรงแรมที่พักทันที แอนได้ใช้เวลาผ่อนคลายด้วยการอาบน้ำและแปรงฟัน และเตรียมตัวเข้านอนเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับไฟลต์ถัดไปจึงเข้านอนในเวลาห้าทุ่มครึ่งไม่นานนักเมื่อถึงเวลาตีสามเกือบตีสี่แอนก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพื่อเตรียมตัวเดินทางต่อและเธอพบว่าขาขวาบริเวณหัวเข่าเกิดอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเล็กน้อยก่อนหน้านี้เธอจึงต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันหัวเข่าและกินยาแก้ปวดเพื่อลดการอักเสบระหว่างการเดินทางขณะเดียวกันเวลาก็ล่วงเลยมาถึงตีห้าของเมืองอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แอนได้หยุดพักระหว่างรอเที่ยวบินด้วยการซื้อชุดอาหารว่างจากร้านสะดวกซื้อในสนามบินมากินและแบ่งกับแฟนของเธออย่างเพลิดเพลินท่ามกลางบรรยากาศที่พนักงานกำลังทำความสะอาดที่นั่งอย่างขมักเขม้นไม่นานนักหลังจากนั้น ประมาณเวลาหกโมงเช้าของเมืองอาบูดาบีเครื่องบินก็ทะยานออกจากสนามบินแอนจึงใช้โอกาสนี้งีบพักสายตาสักหน่อยและเดินทางต่ออีกประมาณสามชั่วโมงจนมาถึงเมืองเยเรวานประเทศอาร์เมเนียซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคคอเคซัสเอเชียตะวันตกโดยเมืองเยเรวานโดดเด่นด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเป็นศูนย์กลางสำคัญของการเมืองและเศรษฐกิจของอาร์เมเนียแต่ทันทีที่มาถึงสนามบินก็สร้างความประทับใจให้แอนอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อเธอเห็นขวดไวน์ขนาดใหญ่วางเด่นในสนามบินเธอจึงรีบเรียกแฟนหนุ่มให้ดูด้วยความตื่นเต้นทำให้ทั้งคู่รู้สึกประทับใจที่ได้พบสิ่งแปลกใหม่ทันทีที่บินมาถึงเมืองนี้ไม่นานทั้งคู่ก็พากันมองหาอาหารแถวสนามบินเพื่อเติมพลังหลังจากเดินทางยาวนานถึงสามสิบเอ็ดชั่วโมง แอนจึงเลือกชาร้อนๆมาจิบเบาๆเพื่อผ่อนคลายก่อนจะสั่งอาหารตามสไตล์ท้องถิ่นมาลองชิมแต่ขณะเดียวกันทั้งคู่ก็รู้สึกตกใจที่ได้เห็นจานของที่นี่เพราะมันดูใหญ่เกินที่คาดไว้มากและระหว่างกินอาหารด้วยความขี้เล่นของเธอคนนี้จึงหลอกให้แฟนของเธอหันไปมองทางอื่นแล้วฉวยโอกาสแอบแย่งของกินจากจานเขาแบบเนียนๆทำเอามื้อนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานของแอนที่แฟนหนุ่มยากจะลืมต่อมาที่นี่ยังมีโซนนั่งเล่นสบายๆพร้อมอาหารและเครื่องดื่มให้บริการแบบบุฟเฟ่รวมไปถึง ไวไฟ ฟรีและทั้งคู่มีสิทธิ์เข้าใช้ห้องรับรองพิเศษสำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจทำให้พวกเขาเพลิดเพลินกับมื้ออาหารสุดพิเศษกันอย่างเต็มที่ก่อนที่ทั้งคู่จะเสร็จจากมื้ออาหารรู้ตัวอีกทีเวลาก็ล่วงเลยมาถึงสามสิบเจ็ดชั่วโมงของการเดินทางในอาร์เมเนีย แอนจึงใช้เวลาว่างออกไปเล่นเปียโนเพื่อรอเที่ยวบินถัดไปที่กำลังจะมาถึงไม่นานก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องทั้งคู่รีบเดินทางไปยังเที่ยวบินสุดท้ายที่พวกเขารอคอยและขึ้นเครื่องบินทันทีหลังจากผ่านไปสามสิบนาทีตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้นั่งประจำอยู่ที่บนเครื่องแล้วขณะที่เครื่องบินใกล้ถึงจุดหมายจะเห็นได้ว่าผู้โดยสารทุกคนจะต้องเกาะราวบนเครื่องหรือรัดเข็มขัดนิรภัยไว้เพราะในช่วงนี้เครื่องบินจะต้องลดความเร็วและปรับระดับการบินอย่างรวดเร็วและอาจจะเกิดแรงสั่นสะเทือนหรือการเปลี่ยนแปลงของทิศทางทำให้ผู้โดยสารเสียการทรงตัวและการเกาะราวจะช่วยให้ผู้โดยสารมั่นคงและปลอดภัยนั่นเองต่อมาหลังจากการเดินทางประมาณสี่ชั่วโมง เครื่องบินก็ลงจอดอย่างปลอดภัยที่สนามบินมอสโกประเทศรัสเซีย จากนั้นทั้งคู่ได้เดินออกจากสนามบินและเรียกแท็กซี่ทันที และนั่งรถที่เรียกมาเพื่อไปยังที่พัก โดยใช้เวลาถึงสองชั่วโมงในการเดินทางกันเลยทีเดียว เมื่อมาถึง พวกเขารีบไปดูรถที่จอดไว้นานกว่า หก เดือน แต่กลับพบว่ารถสตาร์ทไม่ติด แฟนหนุ่มจึงนำอุปกรณ์จัมป์สตาร์ทมาลองแก้ไขดูก่อน แม้จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นจากรถและยังไม่ติดในครั้งแรก แต่เขาก็พยายามทำซ้ำหลายครั้ง จนในที่สุด รถก็สตาร์ทติดได้สำเร็จ ทำให้ทั้งคู่รู้สึกดีใจอย่างมาก ก่อนที่จะทำความสะอาดกระจกเล็กน้อย และขับรถออกไปยังโรงแรมที่พักในเมืองมอสโกเพื่อพักผ่อนหลังจากการเดินทางที่ยาวนาน ในที่สุด ทั้งคู่ก็มาถึงที่พักเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี หลังจากที่ใช้เวลาเดินทางยาวนานจนรู้สึกอ่อนล้า จากนั้นภาพก็ตัดมาในเวลาเกือบตีหนึ่ง แอนจึงรีบเข้านอนทันทีด้วยความเหนื่อยล้า จากการเดินทางที่ยาวนานกว่า สี่สิบ ชั่วโมงและหลับลึกอย่างเต็มอิ่มจนถึงเวลา แปดโมงเช้า เมื่อเธอลุกขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอรีบล้างหน้าแปรงฟันก่อนจะตรงไปยังโต๊ะอาหารเช้าที่แฟนหนุ่มของเธอเตรียมไว้ให้ แต่อย่างไรก็ตาม มื้อเช้านี้ดูจะไม่ถูกใจแอนมากนัก เพราะเธอพอจะเดาได้ว่าแฟนหนุ่มจะจัดเมนูแปลกๆที่ไม่เข้ากันมาให้เธอกิน แต่ถึงอย่างนั้น แอนก็รู้สึกอบอุ่นใจและซาบซึ้งในความตั้งใจจึงนั่งลงกินมื้อนี้จนหมดอย่างเอร็ดอร่อย ก่อนที่คลิปวิดีโอจะจบลง และสำหรับ อี พี หน้า เตรียมพบกับภารกิจสำคัญที่แอนจะต้องทำก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเดินทางของพวกเขาทั้งคู่สนุกกันหรือเปล่า และ อี พี หน้าพวกเขาจะไปทำอะไรกันต่อนั้น โปรดติดตาม อี พี สอง ได้เลยนะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ